สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะมาทำแพนเค้กพิซซ่านะคะ เกิดจากการที่อยากจะทานพิซซ่านะคะ แล้วก็ที่บ้านก็มีพวกไส้กรอกไส้อั่วอะไรเงี้ยค่ะ เยอะนะคะเราก็เอ๊ะจะทำเป็นอาหารเช้าอะไรดี แล้วก็มีชีสอยู่ด้วยเองอ่ะก็ที่บ้านดันไม่มียีสต์นะคะ แป้งพิซซ่าส่วนใหญ่เขาจะทำด้วยแป้งขนมปังนะคะ ที่ใส่ยีสต์แต่ไม่มี แต่มีแป้งแล้วก็ผงฟูนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับทำแพนเค้กก็เลยคิดว่า จะทำเครปก็ปรากฏว่ารู้สึกว่าไม่อยากกินแป้งบางๆอ่ะ อยากกินแป้งที่แบบนุ่มๆหนาๆอะไรเงี้ยคิดเอานะคะว่าเดี๋ยวเราจะทำเหมือนแป้งแพนเค้กเทใส่ลงในกระทะแล้วก็ วางไส้อั่วแล้วก็ เทแป้งทับอีกชั้นหนึ่งแล้วก็อบในกระทะนะคะปรากฏว่าออกมาอร่อยมากเมื่อกี้นี้ชิมนะแล้วก็ ชิมไปอยากจะมาบอกว่ามันอร่อยมากแล้วก็อยากให้ทุกคนลองทำตามดูนะคะ แล้วก็ขอให้ดูให้จบนะคะเดี๋ยวไปดูตอนชิมก่อนนะว่าชิมแล้วมันอร่อยจริงๆแล้วก็ดูวิธีการทำไปนะคะทำแบบบ้านๆใครก็ทำได้เชื่อสินะคะแล้วนะคะอาหารเช้าของเราเราแอบไปทำชาไทยมาด้วยนะคะมากินคู่กับแพนเค้กพิซซ่านะคะก็คือพิซซ่าที่ใช้แป้งแบบ แป้งแพนเค้กถ้าเกิดว่าบ้านใครที่ไม่ได้มีเตาอบแล้วก็ไม่ได้มียีสต์อะไรเงี้ยนะคะมีแต่ว่าพอจะมีอุปกรณ์สำหรับทำแพนเค้กก็ นะคะ อร่อยอ่ะ <laughs> เหมือนชมตัวเอง อร่อย ไส้อั่วจะมีความเผ็ดนิดๆค่ะ แป้งก็นุ่มๆ อยากให้ไปทำนะคะ อร่อยจริง ไม่ได้แต่งหน้าเลย อยากให้ไปทำทานกัน ดูคลิปให้จบ ค่อยๆดู มันอาจจะนานหน่อยแต่ว่ามันก็ มี อะไรเล็กๆน้อยๆในระหว่างที่อยู่ในครัว นะคะ งานครัวบางคนบอกว่าเฮ้ยยากอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วถ้าเราทำไปเรื่อยๆมันสนุกแล้วเราได้กินของที่เราทำเองอยากลองให้ทำแล้วก็ กดไลค์ นะคะ กดติดตามไว้ พิมพ์พูดคุยกันด้วยได้นะคะอยากให้พูดคุยกัน มีชาเย็นด้วย วันนี้ มันต้องดีทั้งวัน หรือถ้าระหว่างวันมันไม่ดีก็ช่างมัน เช้านี้เราได้กินของอร่อย แค่เนี้ย นะคะมีความสุขแล้วนะคะทำยังไงแพนเค้กพิซซ่าไปดูกันค่ะนะคะ แพนเค้กสูตรนี้ค่ะ เราก็นำไป ทำเป็นขนมอะไรเงี้ยได้หลายอย่างนะคะ อันดับแรกเลยตอกไข่ก่อนนะคะ ไม่ทำชิ้นใหญ่เนาะทำชิ้นเล็กๆ ไข่หนึ่งฟอง นะคะ น้ำตาลทราย สัก1ช้อนโต๊ะก็พอ นะคะไม่ต้องหวานมาก นะคะ น้ำมันพืช เอาเป็นคาโนล่าแล้วกันเนาะ น้ำมันพืชก็2ช้อนโต๊ะ เอ๊ะช้อนครึ่งแล้วกัน นะคะเพราะว่า ไม่ได้ทำเยอะ นมนะคะประมาณ1ถ้วย ก็แบบอันนี้ประมาณ200 มิลลิลิตร นะคะแป้งนะคะ แป้งก็สักเดี๋ยวดูถ้วยหนึ่งว่ามันโอเคไหมถ้าไม่โอเคจะค่อยๆใส่ เกือบลืมผงฟูเลยค่ะ ไปตวงน้ำมันแล้วค่ะ ผงฟูก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ทำง่ายค่ะ เสร็จแล้ว เราจะ ทอดไส้อั่วสักเล็กน้อยแล้วกันเนาะมันจะได้สุกๆหน่อย นะคะ รอให้กระทะร้อนเราก็จะหั่นชีสหน่อยนะคะ จะได้โรยเขาทั่วๆง่ายๆ พอดีตอนซื้อมาเป็นก้อนเราก็หั่นเล็กๆเก็บไว้นะคะ อันนี้แบ่งมา น้ำมันกระทะน่าจะร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเอาไส้กรอกใส่ มีไก่ด้วยใส่ไก่ด้วยดีกว่า เดี๋ยวเอาไก่ หั่นหน่อย เดี๋ยวเราจะผัดไก่ลงด้วยนะคะ กำลังคิดว่าจะเอาหัวหอมผัดไปกับไก่เลยดีไหม เดี๋ยวมันจะสุกเกินเอาไว้แต่งหน้าหน่อยค่ะ โรยอยู่บนชีส ซอยหอมนะคะล้างแล้วนะคะ อุ้ยกลายเป็นว่าเครื่องนี่เริ่มเยอะแล้ว ขอชิมชิ้น อร่อย ได้แล้วนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาเนยมาทา ใส่เนยนะคะ จะเปิดไฟอ่อนหน่อย แล้วเราก็จะเอา แป้งเค้กของเรานะคะเทลงไป ใส่ไส้อั่วนะคะ มองเห็นไหม โอเค เหมือนแป้งจะเริ่มสุกนะคะ เราก็จะ ใส่แป้งที่เหลืออีก ปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาไว้แล้วก็รอสักพักนึง เดี๋ยวเราจะเอา กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาไก่ลงเลยไหม เอาไก่ลงเลย แล้วก็อย่าลืมชีสกับหอมอีก อ๋อ แล้วเราจะต้องมีซอสอีกนะ เดี๋ยวไปเอาซอสพิซซ่าก่อนค่ะ หาอะไรมาตักไก่ แค่เอาแค่ หอม หอมแดง ใส่หั่นไป นี่ถ้ามันไม่สุกอาจจะได้ย้ายไป ชีส โอ้ โอเค ปิดฝานะคะ ผ่านไปสักพักหนึ่งนะคะ เราก็กลับมาดู นี่นะคะ ไฟอ่อนนะคะ คำถามคือมันจะสุกไหมนี่แหละ <laughs> เพราะว่าไม่ได้คิดว่ามันจะเยอะ แต่ก็เห็นมีช่องที่เขาทำเค้ก แต่เขาไม่ได้ใส่พวกส่วนประกอบ เราควรจะคว่ำหน้ามันลงไปไหม หรือว่าเราอาจจะต้องย้ายไปที่เตาอบแล้วเปิดไฟบนหรือเปล่าเนี่ยสิ ไม่แน่ใจว่าก้นมันจะแบบไหม้ๆไปไหม นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรารอดูขนมปังให้มันสุกๆ ตัวแป้งอะค่ะ เราเช็ดน้ำที่ฝามันนิดนึงเนาะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ โอ้ยก้นมันไม่ไหม้มากเท่าไหร่นะคะ พอได้พอได้ เดี๋ยวอบมันไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ หน้าเยิ้มๆนี่คือชีสนะคะ อันนี้ถ้ามีเตาอบ ก็น่าอบไฟบนล่างเนาะให้หน้าแบบว่าข้างบนเกรียมๆหน่อยเรามีไม้จิ้มฟันนะคะ เราก็ลองเอามาจิ้มจิ้มตรงตัวแป้งหน่อย น่าจะได้แล้วล่ะค่ะ แม้แต่กระทั่งตรงชีสก็ยังไม่มีอะไรติด ถ้าใครชอบแบบว่าอยากให้หน้าเกรียมๆ ถ้ามีเตาอบก็ลองเอาไปอบดูนะคะ แต่ทีนี้อันนี้ขออนุญาตลองทำแบบว่าไม่มีเตาอบก็แล้วกัน เดี๋ยวเราจะย้ายที่แล้วนะคะ จะเอาลงจานแล้ว เอายกลงจานเลย หอมพิซซ่าด้วยนะคะ เพราะเราใส่ซอสพิซซ่าไป นี่ค่ะ นี่นะคะ ถ้ามีเตาอบอ่ะ ข้างๆเขาคงจะไม่ค่อยเกรียมเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะลองตัดนะคะ จานมาใส่ นี่นะคะ เอาออกอีกติดอีก นี่นะคะ นี่ค่ะ จะเรียกว่าอะไรดีเนี่ย แพนเค้กพิซซ่าเหรอ นี่นะคะ จากแป้งแพนเค้กง่ายๆนะคะ โอ้ย เดี๋ยวเราไปนั่งทานกันค่ะ แล้วนะคะอาหารเช้าของเราเราแอบไปทำชาไทยมาด้วยนะคะมากินคู่กับแพนเค้กพิซซ่านะคะก็คือพิซซ่าที่ใช้แป้งแบบแป้งแพนเค้กถ้าเกิดว่าบ้านใครที่ไม่ได้มีเตาอบแล้วก็ไม่ได้มียีสต์อะไรเงี้ยนะคะมีแต่ว่าพอจะมีอุปกรณ์สำหรับทำแพนเค้กก็ นะคะ อร่อยอ่ะ <laughs> เหมือนชมตัวเอง อร่อย ไส้อั่วจะมีความเผ็ดนิดๆค่ะ แป้งก็นุ่มๆ อยากให้ไปทำนะคะ อร่อยจริง